รื่องต่อไปครับจะพาไปทานหมูกรอบนะครับของร้าน NP ราชาหมูกรอบที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับขายดีมากๆครับที่เจ้าของร้านนะครับผันตัวจากเดิมเนี่ยที่เป็นพนักงานประจำรายได้หลักหมื่นบาท จนตอนนี้นะครับมาขายหมูกรอบรายได้เป็นแสนบาทต่อเดือน หมูกรอบที่ดูน่าทานนี้นะครับเป็นของร้าน NP ราชาหมูกรอบ ขายอยู่ในเต็นท์บริเวณริมถนนหน้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ใกล้กับวงเวียนอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 เปิดขายได้ปีกว่าแล้ว เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา เพิ่งมีหน้าร้านตั้งอยู่ที่บริเวณถนนจิระนครซอย 1 หมู่บ้านจิระนคร ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มีเมนูหมูกรอบอาหารจานเดียวทำสดใหม่เช่นกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ หมูกรอบผัดผงกะหรี่ ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ เจ้าของร้านคือคุณพงษ์มนัสพรหมงาม หรือว่าคุณพีวัย 32 ปี อดีตหนุ่มพนักงานฝ่ายขาย บริษัทน้ำอัดลมชื่อดังที่มีเงินเดือนเดือนละ 2-3 หมื่นบาท ทำงานประจำนี้มากว่า 6 ปี และมองหาอาชีพเสริม จึงคิดว่าทำหมูกรอบ หางหมูกรอบ และหมูกรอบชาชูขายหลังเลิกงาน ขายดีมาก ยอดขายเป็นหลักแสนบาทต่อเดือน โดยหมูกรอบจะขายในราคากล่องละ 140 บาท หางหมูกรอบราคากล่องละ 120 บาท และหมูกรอบชาชูราคากล่องละ 150 บาท ขาย 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สโลแกนของร้านคือ หนังฟูกรอบ เนื้อฉ่ำนิ่ม น้ำจิ้มสุดแซ่บ เราไปคุยกับคุณพีเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับคุณพีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์นัทพรหมงามนะครับ ชื่อเล่นชื่อพีนะครับ เป็นเจ้าของร้านหมูกรอบนะครับ ชื่อร้าน NP ราชาหมูกรอบนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ทำงานประจำนะครับ เงินเดือนก็ อยู่ประมาณ20,000 30,000แล้วแต่เราได้ค่าคอมนะครับ จุดเริ่มต้นก็มาจากทำเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ขายหลังเลิกงานประจำนะครับ ผลตอบรับดีมาก เกินคาดเลยครับ จนสุดท้ายต้องได้ลาออกจากงานประจำ
ถามนะครับว่ายอดขายหมูกรอบต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เวลาเราไปออกบูธอย่างเงี้ยครับรายได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ยอดขายนะครับ หลักแสนอยู่ครับ
แล้วคุณพีขายอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีขายอยู่ 3 อย่างนะครับ มีหมูกรอบแล้วก็หางหมูทอด อีกอย่างหนึ่งจะเป็นชาชูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมของคนเดียวชาชูทำไม่ทันนะครับ แล้วก็เปิดหน้าร้านขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมูกรอบอย่างเช่นกะเพราพวกอะไรเมนูต่างๆที่เป็นกับหมูกรอบจะขายเฉพาะหมูกรอบอย่างเดียว ก็คือว่าให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์เวลาที่เข้ามาที่อยากกินหมูกรอบ ให้ไปหน้าร้านได้เลย
จุดเด่นของหมูกรอบที่ร้านเนี่ยอยู่ที่อะไรครับ
จุดเด่นก็อยู่ที่หนังฟูกรอบเนื้อฉ่ำนิ่มน้ำจิ้มสุดแซ่บนะครับ รับประกันได้เลยว่าซื้อแล้วต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอน เพราะว่าโดยเรื่องของปริมาณสินค้า ถ้าเป็นหมูกรอบผมขายขีดละ70ชุดละ104เวลาซื้อผมแนะนำให้ซื้อเป็นชุดดีกว่า เพราะว่าเวลาผมใส่ให้ผมจะใส่แถมแล้วก็ ให้รู้สึกว่า ซื้อแล้วมันไม่แพงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่เด็ดคือตัวน้ำจิ้มนี้มัดใจคนให้เขาได้กลับมาซื้อ แล้วก็งานบริการของเรา
แล้วน้ำจิ้มหมูกรอบเนี่ยครับมีกี่อย่างครับ
น้ำจิ้มเนี่ยมี2อย่างนะครับ มีน้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ดนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยชอบแบบไหน ขอเพิ่มได้ ส่วนมากน้ำจิ้มจะหมดก่อนหมูประจำ
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของ NP ราชาหมูกรอบนะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เรื่องรักชักไม่ชอบ แต่เรื่องหมูกรอบชอบไม่เปลี่ยน